สวัสดีค่ะ พบกันในรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา1ทุ่มถึง3ทุ่มค่ะ กับอาจารย์ทองมีกวักทรัพย์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยตั้งศาสตร์ถอดสารและเอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะเอ็กซเรย์นะคะสดนะคะผ่านทางรายการนะคะ แล้วก็จะมาฟังธรรมะดีๆก่อนเข้านอนนะคะ ในรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังค่ะ เดี๋ยวเราไป เจอกับอาจารย์ทองมีกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ ก็ อาจารย์ต้องบอกว่าการเวลานะคะผ่านไปอย่างรวดเร็วตอนนี้ก็อีกนิดเดียวก็ปีหน้าแล้วที่บอกปีหน้าเจอกันปีหน้าเจอกันเวลา ฟังคำนี้จะรู้สึกโอ้โหมันยาว ไกลแสนนานแต่จริงๆแล้วเหลืออีกแค่1เดือนเศษๆเท่านั้นนะคะก็จะถึงปี 2554 ซึ่งการเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราเคยถามตัวเองบ้างไหมคะ1ปีที่ผ่านมา มีความสุขหรือความทุกข์มากกว่า หรือสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้นมีอะไรที่เป็นบทเรียนสอนเราเป็นครูสอนเราหรือมีสิ่งใดที่เราประทับใจหรือมีสิ่งใดที่เราระกำใจทุกระทมอยากจะให้ผ่านปีนี้ไปอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุปทานจิตของเราทั้งสิ้น นะคะสิ่งเหล่านี้อาจารย์ต้องบอกว่า ตัวเรานั้น เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์สภาวะจิตของเราได้เขาถึงบอกว่าถ้าสงบจิตสงบใจ แล้วระลึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างปีนี้ว่าสิ่งใดๆที่เข้ามากระทบจิตของเรา แล้วเราขจัดออกไปได้ แล้วสามารถ ยกระดับจิตของตัวเองได้ว่าสิ่งที่มากระทบนั้นมันจะไม่ทำให้เราคลอนแคลนเหมือนบ้านนะคะ ถ้าเสาคลอนแคลน อยู่ไปก็ไหวไปเวลาลมมาก็ไหว พายุผ่านมาอาจจะล้มคลืนลงได้ ก็เหมือนเสาใจของเราเสาจิตของเราเสาใจเสาจิตนี้จะต้องให้มั่นคง อะไรที่มากระทบพยายามขจัดแล้วบอกกับตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อกระทบแล้วให้ผ่านไป แล้วต้องยกระดับจิตของเราให้ได้ ไม่มีอะไรที่เราจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกหรืออุปนิสัยใจคอของคนอื่นได้ แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยใจคอของเราแล้วก็ปรับปรุงเขาเรียกว่าหมั่นสอบจิตตัวเองอย่าไปสอบใครนะคะใช่ไหมลูก
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ก็อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะคะว่าถ้าสมมติเรามีบ้านหลังหนึ่งนะคะอาจารย์แล้วข้างล่างเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ
อืม อืม จ้ะ อืม
บ้านเนี่ยอาจจะพังมาได้ถูกไหมถูกใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ค่ะงั้นเรานะคะต้องรู้จักสร้างบุญของเรานะคะอาจารย์ให้แข็งแรงถูกไหมคะอาจารย์
จ้ะ จ้ะ ก็คือต้องมีฐานบุญฐานบัวของชีวิตนะคะการทำบุญสะสมทีละเล็กทีละน้อย
ใช่ค่ะ
บางคนไม่เข้าใจก็โหมกระหน่ำซ้ำลงไปชนิดที่เรียกว่าบางทีเขาเรียกว่าทำบุญแล้วเกิดทุกข์ นะคะทำบุญแล้วเกิดทุกข์อันนี้ไม่ใช่บุญ
ค่ะ
บุญคือตัวความสุขสุขที่เกิดจากการปิติปิตินั้นจะต้องเกิดขึ้นจากจิตแต่ไม่ใช่เราเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งนี้เราทำไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกมันเป็นสุขเหลือเกินหลอกตัวเอง
ค่ะ
เขาเรียกว่าอุปทานจิตอีกอะนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องสอบตัวเองว่าสิ่งที่เราทำไปเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์หรือเปล่าทำไปเพราะว่าเรามีความเห็นที่สอดคล้องใช่ไหมลูกกับสิ่งที่พระพุทธองค์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือองค์พระแม่กวนอิมเมตตาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เกิดมาหนึ่งชีวิตคิดหลุดพ้นกรรมต้องทุ่มเท ธรรมะทั้งใจคำว่าธรรมะก็คือความบริสุทธิ์ของจิตนั่นเองนะคะธรรมะไม่ใช่คืออะไรธรรมะคือบอกความบริสุทธิ์สัจธรรมความเป็นจริงแห่งชีวิตนะคะชีวิตของเราเกิดมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตัวเราจะทำอะไรก็จะต้องทำแบบธรรมชาติทำจากจิตที่บริสุทธิ์จิตที่พิสุทธิ์บริสุทธิ์นั้นจะนำความสว่างมาให้กับตัวเรา สังขารของเราจิตใจของเราและความเป็นอยู่ชะตาชีวิตพร้อมทั้งครอบครัว
ค่ะ
นะคะ
ก็ฝากเอาไว้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอาจารย์
จ้ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเรานะคะควรที่จะรีบนะคะสร้างบุญนะคะสร้างฐานบุญของเรานะคะอาจารย์ให้แข็งแรงนะคะอาจารย์เพื่อที่จะตัวเราเองนะคะจะได้ มีเหมือนประมาณมีฐานที่มั่นคงนะคะอาจารย์
จ้ะก็คือเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาหนึ่งชีวิตนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วถ้าเสาจิตเสาใจของเราคลอนแคลนเหมือนเสาบ้านเวลาพายุมาทีหนึ่งล้มคลืนลงก็เหมือนตัวเราเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรค จิตใจเราไม่ได้เขาเรียกไม่มีการฝึกจิตให้แข็งแกร่งเขาเรียกว่าข้อแกร่งแรงมุ่งคำว่าข้อแกร่งแรงมุ่งนี่คือหมายถึงแกร่งในจิตนะคะไม่ใช่แกร่งแบบก้าวร้าวคิดจะไปทำร้ายเขาคิดจะไปนั่นคือพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาทุกคนเกิดมามีปัญหาปัญหา108ไม่มีใครเกิดมาแล้วบอกชีวิตนี้ไม่มีปัญหาปัญหาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าตัวเรา มีพลังจิตพลังใจมีเสาจิตเสาใจที่แข็งแรงเราจะทำอะไรเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญเช่นปัญหาเกิดขึ้นตอนนี้กำลังเครียดการเงินไม่พอใช้แถมตกงานอีกต่างหากบางทีมีงานทำแต่สภาวะรู้สึกกดดันสิ่งเหล่านี้จะถูกขจัดไปได้ถ้าจิตใจของเราเข้มแข็งและมองสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราอ๋อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราคนเดียวนี่สภาวะเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมตอนนี้เป็นเหมือนกันทุกหย่อมหญ้าเราก็ยังเป็นผู้โชคดีนะที่ยังมีงานทำ
ค่ะอาจารย์
ต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ
ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะ และนอกจากนี้ท่านใดที่สนใจนะคะ จะบูชาวัตถุมงคลนะคะ หรือที่จะต้องการเอ็กซเรย์นะคะ เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ทองมีกวักทรัพย์ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย ตั้งศาลถอนสารและเอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างค่ะ จะมีผู้รู้ผู้ชี้แนะให้รายละเอียดต่างๆนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านใดนะคะที่ต้องการนะคะ CD นะคะพระในบ้านเป็นธรรมทานก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะท่านบางท่านเนี่ยโทรไปนะคะแล้วอาจจะเกิดสายไม่ว่างนะคะ เนื่องจากสายเนี่ยได้มีการซ้อนหลายสายมากนะคะ ให้จดเบอร์นะคะไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ติดต่อกลับภายหลังนะคะ จะมีพนักงานนะคะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้รายละเอียดต่างๆค่ะ
จ้ะอาจารย์ต้องบอกว่าดังมีคำกล่าวของท่านพุทธทาสบอกว่าโลกทุกวันอยู่ในขั้นการียุคที่เบิกบุกเร็วรุดถึงจุดสลายจนสิ้นสุดมนุษยธรรมดื่มด่ำอบายเพราะเห็นกงจักร้ายเป็นดอกบัว กิเลสใสหัวส่งลงปักนะคะเขาบอกอะไรลงปักก็คือหมายถึงว่าโอ้โหตอนนี้สิ่งต่างๆมันมั่วสุมมอมเมานะคะจนเรียกว่าแสนจะ เขาเรียกว่ายิ่งกว่าความมืดในความมืดนะคะตอนนี้เห็นไหมคะถ้าได้ข่าวหรือดูข่าวกัน การทำแท้งเป็นที่แพร่หลายวันนี้ก็รู้สึกจะทำบุญใหญ่กันหลายหลายพันชีวิตเห็นไหมคะจิตวิญญาณเด็กล่อนเล่มากมายอาจารย์คิดว่าเป็นแสนเป็นล้านที่ไปร้องทุกข์ต่อองค์พระแม่กวนอิม ว่าวันนี้เขาเป็นเด็กที่บริสุทธิ์เขาผิดอะไร ทำไมทำร้ายเขาฆ่าเขา นะคะฆาตกรรมเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเขาตายโหงโดยที่เขายังไม่อยากจะตายอย่างนี้เขาเรียกว่าตายโหงนะคะ ตายโดยที่ยังไม่อยากจะตาย ถามว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเพราะบ่มหนี้เวรกรรมทำให้ไอของโลกนี้เกิดความมัวหมองใช่หรือไม่ภัยพิบัติจึงเกิดขึ้นต่อมนุษย์อย่างแสนสาหัส สิ่งเหล่านี้เคยย้อนมองส่องตนถามตัวเองบ้างหรือไม่ว่าจิตของเรานั้น มืดหรือสว่างกันแน่ ถ้าเราเป็นคนที่มืดหรือเป็นคนที่สว่างเราจงถามตัวเราว่าถ้าเราเป็นคนที่มืดสลัวสลัวเราอยากจะให้แสงพระธรรมส่องทางให้เราสว่างขึ้นไหมหรือถ้าเราสว่างอยู่แล้วเราอยากจะมีแสงที่เจิดจ้านำพาชีวิตไปให้ตลอดรอดฝั่ง อาจารย์ต้องบอกว่าการสร้างบุญนั้นสอนให้เรารู้ว่าเกิดมาหนึ่งชีวิต ให้เรารู้ว่าความดีนั้นคืออะไร นะคะการทำบุญไม่ได้ทำเพื่ออะไรทำให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเนี่ยเกิดมาเป็นคนคนหรือเขาเรียกว่ามนุษย์มนุษย์แปลว่าสัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐนั้นควรรู้ว่าหนึ่งชีวิตเรารู้ว่าการทำความดีนั้นคืออะไรแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเคยผิดพลาดพลั้งไปในอดีตว่าอ๋อสิ่งนี้เองที่เขาเรียกว่าความชั่ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเกิดมาหนึ่งชีวิตให้เรารู้ทั้งความดีและความชั่วนั้นคนเราไม่มีใครดีมาก่อนและไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดแต่เมื่อเราทำผิดแล้วเราเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราได้และเหนือสิ่งอื่นใดเราก็จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต วิถีชีวิตถูกเปลี่ยนแปลงด้วยน้ำมือของเราโดยการที่รู้ว่าหนึ่งชีวิตอย่างที่อาจารย์บอกคิดหลุดพ้นกรรม ต้องทุ่มเทธรรมะทั้งใจคำว่าทุ่มเทก็คือหมั่นฝึกฝนจิตฝึกฝนใจของตัวเรา ให้หมั่นกลั่นจิตอันบริสุทธิ์ของตัวเองอยู่เสมอเหมือนเราดื่มน้ำเห็นไหมคะน้ำค่ำน้ำคลองเรายังไม่อยากดื่มถูกไหมลูกน้ำสกปรกดื่มไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ดื่มแม้เดี๋ยวนี้ยังต้องดื่มน้ำแร่นะคะ
ค่ะ
แถมน้ำกลั่นนี่ต้องดูว่ากลั่นบริสุทธิ์ไหม
ค่ะ
เฉกเช่นเดียวกันจิตของเราเราก็ถามตัวเองซิว่าเรากลั่นจิตเราตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าเรายังกลั่นไม่ได้ที่เนี่ยให้เรากลั่นของเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะรู้ว่าความบริสุทธิ์ของจิตนั้นสามารถพ้นภัยทั้งปวงได้แล้วยังเผื่อแผ่ไปถึงลูกหลานนะคะที่เขาบอกว่าคนเรานั้นเราอย่าบอกว่าวันนี้เราสร้างบุญใหญ่เราทำสิ่งที่ดีแล้วเราจะกลับไปสู่แดนนิพพานถามว่าถ้าจิตเรายังไม่ถูกกลั่นเลยเรายังไม่ย้อนมองส่องตนมองความผิดบาปของตัวเองกลับไปไหนไม่ได้แต่ตัวเองยังกลับตีลังกาไม่พ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะกลับไปไหนเนี่ยกลับจิตกลับใจของเราซะก่อนแล้วทุกอย่างจะกลับได้เองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าทำอะไรอย่าหวังผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วต้องคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นเรากลั่นจากจิตที่บริสุทธิ์จิตที่เราอยากจะทำเพื่อให้ เพื่อนมนุษย์หรือเขาเรียกว่าการเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกที่มีโอกาสที่จะทำได้ นะคะเพราะว่าการสร้างบุญนั้นสร้างไปได้เรื่อยๆเดินนั้นให้เดินเหมือนเต่าอย่าเดินเหมือนกระต่ายพอเดินเหมือนกระต่ายเป็นไงคะกระต่ายพอวิ่งวิ่งวิ่งแข่งกับเต่าผลที่สุดใครชนะลูก
เปล่าค่ะ
เต่าชนะเพราะเต่าเขา ทำไปเดินไปกลั่นใจตัวเองไปย้อนมองส่องจิตตัวเองด้วยไม่ใช่ไปเที่ยวส่องคนอื่นเขาแต่ตัวเองไม่ได้ส่องตัวเองนี่แย่นะลูกนะแล้วเราจะไปมองความสว่างของตัวเองไม่ได้คำว่ามองสว่างก็คือจิตของเรานั่นเองยังมืดบอดไม่มีใครอะจ้ะที่เกิดมาแล้วสมบูรณ์โดย 100% พระพุทธองค์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเกิดมาเป็นเจ้าชายมีปราสาทถึง3ฤดู เมื่อออกสู่เขาบอกว่าสู่โลกภายนอกเมื่อท่านออกเห็นคนล้มเจ็บล้มตาย รู้เลยว่าในโลกนี้ยังมีอีกอะไรอีกมากมายที่ยังต้องเรียนรู้เหมือนใจเราเหมือนกันเราต้องเรียนรู้ใจเราให้ถ่องแท้ซะก่อนก่อนที่จะไปเรียนรู้ใจคนอื่นเขาแล้วไม่ต้องไปหาเหตุผลจากคนอื่นเขาให้หาเหตุผลจากตัวเราเองคนเราชอบหาเหตุผลจากคนอื่นว่าเอ๊ะอย่างงู้นเอ๊ะอย่างนี้มี question mark ตลอดใช่ไหมลูกทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนี้แต่เคยมี question mark กับตัวเองไหมว่าแล้วเราทำไมเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมลูกเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้เราต้องแก้ไขที่ตัวเรา เราอย่าไปแก้ไขคนอื่นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะอาจารย์ก็ฝากเอาไว้นะคะอาจารย์เพราะว่าการที่เราเนี่ยแก้ไขตัวเราเองนะคะอาจารย์มันก็คือสิ่งที่ดีถูกไหมคะอาจารย์
ใช
ที่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกเราจะไปสามารถแก้คนอื่นไม่ได้ถูกไหมคะ
่ จ้ะ
เราแก้ตัวเราเนี่ยแก้ให้ดีขึ้นตัวเราเองก็ได้เต็มๆถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
ค่ะก็ฝากเอาไว้ค่ะ
แล้วทุกคนถ้าแก้ตัวเองเป็นไงลูกดีหมดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนนั่งเฝ้าแก้ตัวเอง
คนรอบข้างก็
ต่างคนต่างแก้ตัวเอง
รู้จักแฮป ใช่ค่ะ
จะไม่ต้องไปแก้ใครเขาต่างคนต่างแก้ตัวเองก็เหมือนที่พระพุทธองค์บอกว่าการบำเพ็ญธรรมหรือการบำบัดจิตนั้นเป็นปัจเจ